สวัสดีครับ ผมคุโรโซระอนิเมะโวนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกันดูอนิเมะตอนแรกกับเรื่อง Code Geass Rozé of the Recapture เป็นภาคต่อของ Code Geass อะจาก movie ภาคคืนชีพของลูลูชอะเป็นในเรื่อง ห้า ปีพระนันเรียกว่าเป็นอนิเมะที่อาจจะต้องเผื่อใจในการดูหน่อยถ้าใครเออไม่ชอบทำร้ายของคืนชีพนะนะใครชอบแบบว่าลูลูชตายไปแล้ว ซึ่งผมก็เออดูอะอยากรู้กันว่ามันจะเป็นไงเปล่าโดยไทม์ไลน์นี้ก็อย่างที่บอกเป็น ห้า ปีหลังจากภาคคืนชีพ โดยมีกลุ่มบริทาเนียที่มารวมตัวกันแล้วก็มาแต่วันจะยึดครองญี่ปุ่นอีกครั้งโดยยึดที่ฮอกไกโดนะแล้วก็ปั้นเป็นจักรวรรดิบริทาเนียแล้วว่าแน่นอนชาวญี่ปุ่นอีเลเว่นเนี่ยโดนกดกดขี่เหมือนเดิมโดนไล่ฆ่าด้วย แต่ว่าจะมีสองพี่น้องที่เป็นชาวบริทาเนียที่คอยช่วยเหลือคนญี่ปุ่นเป็นทหารรับจ้างเนียนามระหว่างโรเซ่กับแอสซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้จะมีการ spoil นะครับซึ่งนั่นดูตอนแรกอะ เรื่องนำภาพนะสวยเลยนะครับนำภาพสวยเลย แต่ว่าเรื่องนี้ญี่ปุ่นเขาฉายเป็น movie นะเป็นสี่ part อันนี้มา stream เป็นตอนตอนเพราะฉายใน Disney Plus มันเงียบๆมันก็แซ่อนิเมะหลายเรื่องเลยตอนแรกผมก็เออมันจะทำภาคต่ออีกหรอวะ Code Geass เออไปทำมาก็ดูอะถ้าเกิดบทสรุปมันโอเคผมก็จะเออยังพอรับได้ต้องรอดูเรื่อยๆอะแต่ผมก็เห็นด้วยนะว่าการไปเข้ารูทไอ้ไทม์ไลน์อันเก่าของซีรีส์นะเออถือว่ามันเป็นตำนาน moment ที่น่าจดจำในโลกอนิเมะเลยนะการไปข้อรูทเป็นการเสียสละภาคคืนชีพเนี่ยผมก็โอเคนะที่ผมไม่ปัญหากับภาคคืนชีพนะว่าเออมันคือชีพรูทไทม์ไลน์ใหม่ได้เนี่ยผมก็เออมามันทำให้รู้สึกคิดถึงดีผมเลยจะกลัวพวกภาคต่ออ่ะแบบกลัวมันจะเละเนี่ยก็รอดูไปเรื่อยๆว่าจะเป็นไงแต่ตอนแรกเปิดมาผมว่ามันก็โอเคนะครับถ้าเกิดพวก spy อนิเมะเปิดเรื่องมาเนี่ยเรื่องนำภาพมีฉากสู้ความเข้มข้นของบทเนี่ยอย่างพีพีเนี่ยแต่ผมไม่เคยดูตัวอย่างเว้ยว่ามันเป็นยังไงนะเอโรเซ่เราเห็นเนี่ยเอาซูปคือซากุยะเป็นผู้หญิงนะปลอมตัวมาโอ้โห เออนี่พีทนะได้กี่อาร์ตมาด้วยก็ได้มันจะรู้เลยผมก็ว่าแล้วทำไมว่าแบบถ้าทางประคองเหมือนผู้หญิงนะแต่ผมก็ยังไม่ได้คิดว่ามันเป็นผู้หญิงจริงนะคิดว่าแค่ท่าทางมันเหมือนเฉยเออผมมาเช็คมาแล้วว่าเป็นญาติมีเพลงเปิดเป็นปิดด้วยก็ถือว่าโอเคดีมีให้เห็นเลยมาแปะตอนแรกก็เราดูว่าต่อไปจะเป็นไงจับไทม์ไลน์ของ Code Geass ภาคต่อเนี้ยว่าบทสรุปมันจะโอเคไหมพอเราดูกันไปใครดูมาแล้วสามารถคอมเมนต์คุยกันได้ว่าคุณรู้สึกไงกับตอนแรกอะกับภาคต่อของ Code Geass อะของพาโรเซ่เนี่ยส่วนนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้าชอบเล่นกด subscribe แล้วก็ไลค์นะครับ